แล้วก็พี่เดชนะคะ
สวัสดีครับแฟนๆรายการฟุตบอลโฟกัสทุกคนนะครับอยู่กับเจ๊ดำเช่นเคยช่วงนี้เป็นช่วง Legend นั่นเองนะฮะตำนานนักเตะระดับโลกที่จะมาในรายการของเราซึ่งไม่ใช่สิวันนี้เรามาเป็นแขกเขามาเป็นเซเลบนะฮะงานของ Daniel Agger นะครับที่ซูเปอร์สปอร์ตเซ็นทรัลพระราม 9 เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าวันนี้เนี่ยเจ๊ดำมาแจมกับเขาจะเป็นไงบ้างจะได้เข้าถึงเขาไหมจะได้เอาเสื้อแมนยูให้เขาเซ็นไหม เจ๊ดำจะโดนเด็กเด็กหงส์ทำอะไรหรือเปล่ามีดีมีร้ายเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะจ๊ะตามมาตามมา นี่ฮะดูฮะ แดงเถือกเลยฮะ นี่คือแฟนลิเวอร์พูลที่จะมาเจอกับท่านรองของเขานะแดเนียล แอ็กเกอร์นี่ถือเป็นนักเตะขวัญใจ ของเดอะค็อปเลยคนหนึ่งนะฮะ เอาละฮะเจอตัวของเขาแล้วฮะแดเนียล แอ็กเกอร์มาคุยกับเขาเลย สวัสดีฮะแดเนียล ยิงเหมือนกันนะเนี่ย ไม่คุยด้วยเลยอะ
เรามาพบกับแขกคนสำคัญของเราวันนี้เลยดีกว่านะคะ
เสียงปรบมือดังต้อนรับครับ Daniel Agger
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อย่างเป็นทางการท่านพิเศษสวัสดีครับ
Say something to our fans and our supporters.
You can say something to the
Trips.
That's a big difference. That's a big difference. I'm here on vacation, and the rest of the times I've been here is to play football, to prepare for a new season. And here I get to see things. Before I had to work out, so now I relax.
Like it here, the weather, the people, the crowd, the country, and everything.
It's a bit warm, but I think I could get used to it. The people are friendly and smiling, and that's in the end of the day, that's what's matter. So important.
นะคะละค่ะ
ก็อุ่นๆหน่อยนะ
ใช
เมื่อวานเขาถาม
่ ค่ะมองกล้องใหญ่ค่ะมองกล้องใหญ่ด้วยนะคะ
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับแฟนหงแดงตัวพ่อคนหนึ่งของประเทศเราเลย พี่บีแหลมสิงห์ฮะสวัสดีนะพี่บีฮะ
สวัสดีครับ เรียกตัวพี่แล้วกันครับ
<laughs> ตัวพี่นะติดตามพี่มาตั้งแต่สมัยพี่เขาตัวแค่นี้
อันนั้นนอนฮะ
<laughs> รู้สึกไงวันนี้ได้มางาน Daniel Agger พี่
ก็ตื่นเต้นดีครับการที่จะมาเจอนักฟุตบอลดีกรีระดับโลกไม่ว่าจะทีมไหนนะมันเป็นอะดรีนาลีนที่มันเกิดขึ้นกับคนฟุตบอลอยู่แล้วนะผมทำให้แฟนๆได้ใกล้ชิด
นะฮะ แล้วเนี่ยพี่บีเป็นแฟนลิเวอร์พูลมากี่ปีแล้วพี่
ก็ 400 เดี๋ยวตังในกระเป๋า
เดี๋ยว ถามเรื่องเวลาไม่ได้ถามเรื่องตังค์
ก็ตั้งแต่ปี 1986 ครับ
โอ้
1986ก็ปีนี้
ตากล้องยังไม่เกิดเลยอะ
เกิดได้แต่ยังนะฮะก็
ยังไม่เกิดเลย
32 ปี
32ปีแล้วพี่นะ
ปีนี้ 32 ปีครับ
แฟนๆนี่ใกล้ชิดมากนะครับก็เข้าคิวต่อคิวเซ็นลายเซ็นกันคนละหนึ่งลายเซ็นถ่ายรูปคนละหนึ่งรูปแฟนแอคเกอร์เนี่ยผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะดูผู้หญิงเยอะมาก
เกินไปมากนะคะ
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่กับศิลปินที่ต้องบอกว่าเป็นตำนานไปแล้วตอนนี้
ตำนานเลย
ตำนานไปแล้วมือกีตาร์ที่ไว้หนวดเนี่ยเขา
ได้จากไปแล้ว
ได้จากไปแล้ว สงสารเขามากเลยสงสารครอบครัวเขาด้วยตรงนี้
ครับ
เอ้ายังอยู่สวัสดีพี่ตุ้ยพี่ติ๊กจาก Playground นะจ๊ะวงดนตรีที่ต้องบอกว่าวัยรุ่นนี่ต้องรู้จักหมดเลยเพลงดังนี่มีประมาณกี่เพลงพี่
สวัสดีครับ
สอง
น้อยไปครับพี่
จังหวะที่โยนไปใหญ่ๆเราต้อง act เลยนี่ดูติ๊กฮะเพลงดังของเรามีกี่เพลงพี่
เพลงครึ่งครับเพลงครึ่งครับ
เพลงครึ่งอีกเหรอ
พูดตรงนี้นะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเป็นแบบนี้พี่ติ๊กเชียร์ลิเวอร์พูลมากี่ปีแล้วพี่
แต่ประมาณ 5-6 ขวบก็คือเชียร์เลือกเชียร์ทีมแรกแล้วก็ทีมเดียว
40 กว่าปีแล้วสิ
ไม่ขนาดนั้นครับแล้วก็30 กว่า
แล้วประทับใจเลยในความเป็นลิเวอร์พูลพี่
ชอบตั้งแต่สโลแกน
You will never walk alone
ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันมีความแบบว่ากอดคอดีครับภาพเด็กๆ
สามัคคี
สามัคคีครับแล้วก็ตอนเด็กๆนี่ผมชอบน้าบานครับจอห์นบานครับชอบมาก
จอห์นบานมาออกรายการเจ๊แล้วฟุตบอลโฟกัส
โอ้
ไม่เคยเจอเคยเจอไหม
เคยเจอแล้วครับเคยเจอครับมาเมืองไทย
นี่ขนาดเป็นแฟนแมนยูยังเคยเจอเลยจอห์นบาน
โอ้โหนี่ถ้าผมไม่เจอนี่ผมแย่เลย
พี่ตุ้ยอ่ะพี่ตุ้ยเชียร์ลิเวอร์พูลมากี่ปีแล้วพี่เอาอย่าเขินดิเรื่องอายุเราแก่เราก็ยอมรับว่าเราแก่ไม่เป็นไรแล้วประทับใจในความเป็นลิเวอร์พูล
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ดีกว่าฮะตั้งแต่คนเชียร์ตั้งแต่นักฟุตบอลตั้งแต่สโมสรคือคนเชียร์ทั่วโลกเขาจะแบบ เหมือนเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน
อ๋อคือเขาจะขี้คุยเหมือนกันว่างั้นเถอะ
ไม่มีนะไม่มีนะ
น่ารักน่ารักส่วนใหญ่น่ารัก
น่ารักใช่ไหม วันนี้มาเจอกับแดเนียล แอ็กเกอร์รู้สึกไงพี่
smart มากครับโคตรหล่อเลยฮะ
นี่เราเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ก็นิดๆแล้ว
ตายแล้วกันพวกกัน
ก็จริงๆแบบชอบครับชอบในความที่แบบว่ารักสโมสร
เพราะว่าเขาเนี่ยเล่นแค่2ทีมนะในชีวิตเขาอะเล่นกับบรอนบี้ซึ่งไม่น่าเตะได้นะบอลบี้
ชื่อทีม
เอาชื่อทีมขอบคุณมากแล้วพี่ตุ้ยอะ
แอคเกอร์ใช่ไหมฮะก็
แอคเกอร์ครับวันนี้งานแอคเกอร์
ครับ
พูดถึงเมอร์ฟี่ผิดงาน นี่ก็คือความรู้สึกของเด็กหงตัวยงนะฮะพี่ๆวง Playground ไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๊กหรือพี่ตุ้ยโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยครับพี่ติ๊กและพี่ตุ้ยจากวง Playground ขอบคุณครับ
อธิบายนิดนึง
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับ big fan ตัวจริงของลิเวอร์พูลนะฮะดูจาก ฮะใช่ครับหมายถึงอย่าไปอำเขาสิ สวัสดีครับพี่ ครับบอล ชูใจเป็นไงสบายดีไหมฮะ
ชูใจก็สบายดีอยู่กับพ่อครับ
อ้าวไม่ใช่เราเหรอพี่
คนละคน
อันนี้แหละเขาโปรดิวเซอร์สั่งมุกนี้ไม่เล่นก็ไม่ได้
โอ้ ไม่เล่นเนี่ยเดี๋ยวเล่นโปรดิวเซอร์แม่งเลยนะครับ
เฮ้ยใจเย็นโปรดิวเซอร์เจเอง
อ๋อโอเค
พี่ป๊อปรู้สึกไงวันนี้มา fan meet ของแดเนียล แอ็กเกอร์
ก็รู้สึก คือจริงๆอ่ะป้าปื้มป้าปื้มมาก
เอาจริงเอาจริงๆเลย <laughs> เราเป็นนักร้องจริงไหมเนี่ยทำไมเราเทียบคีย์แล้วเราเพี้ยน
เสียงว่าผมต้องการเปลี่ยนโน้ตหน่อย
เสียงหลบ head tone
มันมีความปลาบปลื้มพอแบบยุคหลัง 2000 เนี่ยจากเจอหลาดก็จะมีเขาที่เรารู้สึกว่ามาถึงแล้วเรายื่นเสื้อลิเวอร์พูลให้เขาเซ็นโดยที่แบบเรารู้สึก
เต็มใจเลย
เต็มใจเลยแล้วก็รู้สึกว่านี่เป็นคนเป็นมีสายเลือดของลิเวอร์พูลอยู่แบบ
แล้วถ้าเป็นคูตินโญ่อะ
กูเดนโยมาก็ สวัสดีเฮ้ยสบายดีนะแล้วก็ยื่นเสื้อบาซ่าก็เซ็นสบายดี สบายดี
หยอกแหมแต่แอคเกอร์นี่คือถือว่าเป็นเรื่องเรียกท่านรองเลยนะเพราะว่าเขาเล่นแค่2ทีมนะพี่บ๊อบแค่บอนบี้กับลิเวอร์พูลแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่แล้วก็กลับไปเล่นที่เดิม
แล้วก็แขวนสตั๊ด
ซึ่ง ผมว่าเขามีความเป็น artist สูง
อืม
แล้วก็เวลาเราไม่เคยดูแบบเวลาเขาเล่นเวลาแบบ
อืม จ้ะ
สั่งการอยู่แบบแดนหลังอะไรเงี้ยพอมาวันนี้เราเจอเขาแบบแล้วก็รู้สึก
อืม
ตื่นเต้น
อืมอืม
แล้วก็โหแอบมองไม่กล้ามองเต็มตามันแบบมันมีความแบบเหมือนเราเจอดาราอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วเราเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเบาหวานความดันอะไรมึงไอทิศ
ใช่ หมายถึงเราก็เป็นดาราอ๋อแต่ว่านี้เราปลื้มเขาไง
ปลื้มเขาไงฮะ
ปลื้มเขาใช่ไหม
ผมไม่ค่อยแสดงตัวว่าเป็นแบบ
อ่า
เชียร์ทีมบอลอะไรเพราะ
อ๋อ
ว่าคนจองกฐินเยอะอยู่นะ
แต่วันนี้รู้ทั้งประเทศแล้วตอนนี้ออกช่อง5ด้วย
ใช่ผมเชียร์กาลาตาสลายนะครับฝากบอกตรงนี้ด้วย
แล้วข้างหลังนี่ที่เป็นฉากนี่คืออะไรอ่ะ
ก็อันนี้ทีมอะไรฮะเนี่ย อ๋อสเปอร์
เออเชื่อแล้วว่าเป็นแฟนบอลตัวจริงนี่ดูสัญลักษณ์รู้เลยนะฮะ
ครับใช่ครับ รู้นี่ฮะ
เอางี้ให้พี่ป๊อปฝากอะไรถึง
นี่ไก่
The Kop Thailand หน่อย
ก็ฝากด้วยผมว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นแฟนเดอะค็อปหรือแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าจริงๆทีมเรามันห่างไกลจากความสำเร็จมานานแต่ว่าผมว่านี่คือเสน่ห์ของลิเวอร์พูลว่า
อืม อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาที่เราชนะมันจะมีความสุขมัน
หอมหวาน
มีความหอมหวาน
ไม่เคยล้มจะรู้ได้ไงว่าลุกเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่แต่ว่านี่คือความสุขนะมันมีความลุ้นมันมีความแบบมันเหมือนเวลาคุณแบบคุณตามดูละครดูอะไร
อ่า อ่า
ถ้าพระเอกมันเป็นแบบ loser มีความแบบ underdog หน่อยเนี่ยมันจะมีความแบบโอ้โหยิ่งเล่นมันสนุกยิ่งอะไรแต่พอเขาชนะขึ้นมาหรือว่าเขาได้ถ้วยอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบมันจะมีความ
underdog หน่อย เอาใจช่วยเอาใจช่วย มันจะปลื้มปริ่ม
มันจะสนุกมากครับ
นะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะนี่คือ big fan ของลิเวอร์พูลคนพี่ป๊อปปองกูลขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแดเนียลเกอร์และปรบมือดังๆให้กับแดเนียลเกอร์ท่านรองของเราด้วยครับ เชิญครับทีมงานรบกวนพาแดเนียลเกอร์นะครับไป
เอาละฮะและนี่คือทั้งหมดของช่วง Legend ของเราในวันนี้กับการมา meeting กับดานิเอล แอ็กเกอร์นะฮะก็เป็นท่านรองของเหล่าเดอะค็อปนั่นเองนะจ๊ะสำหรับกองหลังอดีตทีมชาติเดนมาร์กคนนี้นะครับก็ติดตามให้ดีนะครับช่วง Legend ของฟุตบอลโฟกัสต่อไปจะเป็นใครนะฮะวันนี้หมดเวลาของเจ๊ดำและช่วง Legend แล้วต้องลาไปก่อนไปกลับบ้านกันนะเกอร์สวัสดีครับ